ยิ่ง multi ยิ่งเล่น multiplayer ครับ ยิ่งมีอะไรให้ทำมากกว่า single player อีก เออ น่าสนใจเว้ย แต่ของนี้ต้องลองดูกันก่อนครับ อย่าเพิ่งเชื่อรีวิวฮะ รีวิวอาจจะอวยก็ได้
เล่นวอตด็อกนี่พี่รบกวนแก้ปัญหาไมค์พี่ช็อตหน่อย
ไม่ไม่แก้ครับ ปล่อยไว้ไงฮะ
มันมันมันจะไม่ไหวแล้วมันหูจะแตก
เออรบกวนคนอื่นเขา
ควรไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ ผมผมสบายดีครับ
ได้ไอคนแบบเนี้ยผมชอบแกล้งรู้ป่ะเดี๋ยวผมจะทำบ้าง
จะทำบ้างเอาแล้วไง
โอ้ย เปิดศึกแล้วเนี่ย
มิ้วไมค์มาเลยพี่
ผมจะทำเสียงมันกวนตีนกวนตีนอยู่ในไมค์เว้ยแล้วจะทนไม่ไหว
ลวงซะงั้น
เอ้ย
โดนเฟิร์สอีกแล้วผม
ลงสิ ฮะติดเลยวะ
ทางไหนว่าทางไหนว่า โอ้โหรายงานปิ๊งระหว่างเล่นฮะสองสี่ห้าครับของผม
จ้ะ เต็มแม็กเลยนะ
โอ้โหสองร้อยกว่า
ผมไม่ได้คิวใครเลย
ไอ้ที่เอ้ยสมาร์ทติโต้
โอ้ยข้างหลัง เจ็บจริง แมนซอฟระวังข้างหลังโอ้ลืมไปเขาไม่ได้อยู่ในบัมเบิล
เฮ้ยเฮ้ย ทำไม การเคลื่อนไหวเรามันช้าลงวะ หมายถึงเซนส์ในการเล่นไม่ได้เล่นหลายวัน
เอ้ย ไอ้เชี่ยแม่งปิงเยอะ มากๆเลย
ปิงเยอะแล้วมันเล่นไม่มันนะพี่นะ แม่ง
โอ้ย
เออโทษโทษ
ปิงเยอะเล่นไม่หนุกว่ะ
ครับพี่มันกระตุกอ่ะ
นี่หล่ออีกแล้ว หลักสูตรเจนแปดแล้วเนี่ย ไม่หล่อจริงทำไม่ได้
อีขนาดนั้นเลยครับ
<laughs> แหมได้ทีก็ขอชมตัวเองหน่อยสิครับ
จัดไปครับไม่ว่าอะไรครับ โอ้มันมันไม่ไหววะยิงบอทยิงกว่าจะตาย
ไหนเหลือเชื่อ
ไม่ไหวแล้วจะบินแล้วเอื้อ
นี่รายการนะครับเสื่อม
อื
นะเสื่อมนะไม่ไหวเลย
ม
เออไม่ไหวว่ะเสื่อม
ตัวดีเลยมึงอะจอร์จ โอ้แม่งยิงนะ โอ้ยโอ้ยโดนแล้วว่าแล้ว โอ้ยบ้าจริง หุ่นโตร
ร้อง ร้องเลยร้องเลย
โอ้ยบ้าจริงเลยอ่ะ
เอาละ เสื่อมว่ะ
อื้อหือ
โอ้โห ร่วง เลือดกระจุย ใครกันเอ่ยไททัน
ใกล้นำแล้วใกล้นำแล้วพวกเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยไททันแม่งเยอะมากครับ
อืม ร่วง
เจ็ดแต้มครับทุกท่าน เก้าแต้มแล้ว
เย่
นำแล้วจ้ะ
นำแล้วเนี่ย
และใช่พี่
อ้าว พี่ระวังมันหล่นมาจากหัวแล้ว
ไม่เห็นว่ามันอยู่ไหนวะ
<laughs> มันโดดปาสเชลลงมาเลย ปาเซล
นำแล้วจ้ะ
แปะอยู่
นำยาวๆแล้ว นี่ก็อุ๊ยไม่ไม่ยาวอ่ะที่เหลือก็ต้องทำคะแนนนะ นำแล้วจ้ะ
สเปกเตอร์ไม่ไม่ยอมตาย
เจนสิบใช้สมาร์ทโทเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แปลก
เฮ้ยใครจะช็อตกันวะ เฮ้ยอื้อหือโดน
โทษครับจริงๆช่วยไม่ทัน
โอ้ย สี่สิบแคนนอน โดนแซงอีกแล้ว
ครับพี่
พีชีพก็ได้
คาบอมคาบอม ถ้าไททันแม่งเดินมอไซค์ติดซีโฟ <laughs> หาแน่เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมมันขี้ซุ่มอย่างวะ กำลังนั่งหาอยู่
ผมเล่น Battlefield มาก่อนเว้ย
เล่น Battlefield มาแน่เลย
<laughs> ที่ใส่กีซุ่มใน Battlefield ว่าชัดเลย <laughs> บอกเลย เวลาปรับตัวเล่น Battlefield นะครับ ใครที่แบบชอบวิ่งไปบูบูนี่ตายรัวๆแน่นอนนะพี่มอด
อ้าวตามตามผมด้วยสิ
เฮ้ยจริงๆจริงๆ Battlefield มันต้องดูรอบๆก่อนไงแล้วค่อยเดินค่อยๆเดินอะไรเงี้ย
เน้นเน้นเน้น cover ใช่ไหม
เออเน้น cover เป็นหลัก
ผมยิ่งไม่ชอบประเภทนี้ด้วย
ไม่เราไม่มี stim ด้วยเรามีเรามีโกคิวไว้เป็นปุ่มพิเศษเลยโกคิวไว้สแกน
กดรัว
กด spot รัวๆ
ไอไอแบบภาคสองวะใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยโหตามนิดเดียวครับท่าน ทำไมเราเล่นมันแปลกๆ เฮ้ยนำแล้วนำแล้วสิบแต้มครับท่าน
วิน
เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดสุดยอดมากฮะ ยกเครดิตให้ซาซากิเลย
เย้ <laughs> ไม่ไม่คิดจะถ่อมตนเลยอะไรประมาณนี้
มันเย่เลยครับ
เฮ้ยเย่เพราะมีผู้ชมกับเย่เพราะรักกับคนอื่นได้นี่ก็
แม่งไม่ยอมตายไอ้ห่าเอ้ย
มันต่างกันนะ
โอ้โหดูเขาพูดดูเขาพูด คำพูดคำจาครับ
หงุดหงิด ไอ้พวกเหี้ยนี่
มันเล่นกวนตีนนะพี่
ไม่หรอกผมแหลกว่ะ คือมันไม่ยอมตายหมายความว่าแบบมันต้องใช้กระสุนเยอะมากในการฆ่า ตายเลยเหี้ย
หนึ่ง
คือมันยิงเราแป๊บเดียวเราก็ตายแล้วอะแต่เราแม่งปิงสองร้อยอะ
ขึ้นจ้ะ เอ้า
เกือบได้สกิล
อะไรวะ